พี่เป็นผู้จัดการ พี่ต้องหยิบก่อนสิ
พี่เป็นหัวหน้าพี่ต้องหยิบก่อน
พ่อคะ เดี๋ยววันนี้โซเฟียจะไปหาพ่อนะ โซเฟียจะเก็บอาหารอร่อยๆไปให้พ่อนะ
ท่านประธานเรียกผมมาหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวนี้บริษัทเราอาหารเที่ยงมีปัญหาอะไรไหม
อาหารเที่ยง อาหารเที่ยงไม่มีปัญหาอะไรนี่ครับ
ทำไมวันนั้นผมเห็นพนักงานคนที่ชื่อโซเฟียเขากินแต่ข้าวเปล่า ไม่มีกับข้าวอะไรเลย
อ๋อ ท่านประธาน เข้าใจผิดแล้วนะครับ คือ พ่อของโซเฟียเขาเข้าโรงพยาบาลนะครับ
อะไรนะ เข้าโรงพยาบาล
ใช่ครับ เข้าโรงพยาบาลครับ ท่านประธานกำลังยุ่งกับโปรเจกต์ใหญ่อยู่ ผมเลยไม่ได้บอกท่าน อีกอย่างแม่ของโซเฟียก็เดินไม่ค่อยสะดวก ภาระในบ้านทุกอย่าง เขาเป็นคนรับผิดชอบทั้งหมด ยอมอดมื้อกินมื้อ แล้วตัวเองเอาของดีๆให้พ่อหมด ตัวเองยอมกินข้าวเปล่าครับ
อ๋อ อายุแค่นี้ ภาระเยอะขนาดนี้ ไม่ง่ายเลยจริงๆ
ใช่ครับท่านประธาน
โซเฟีย
ท่านประธานคะ นี่คือ
กินแต่ข้าวเปล่าจะมีแรงทำงานได้ไง เดี๋ยวกินเสร็จแล้วไปที่ออฟฟิศผมด้วยนะ
ค่ะท่านประธาน
มาคบกันแล้วนะ
ค่ะ
ครับท่านประธาน
ครับผม
ที่ผมเรียกทุกคนมาในวันนี้ ผมมีข่าวดีจะแจ้งให้ทุกคนทราบ สองเรื่อง เรื่องที่หนึ่ง โซเฟีย เข้ามาที่บริษัทขยันขันแข็ง ทำทุกอย่าง เพื่อให้บริษัทดีขึ้น ผมตัดสินใจแล้ว จะให้โซเฟียตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไป โซเฟียได้ครึ่งเงินเดือนนะ
ยินดีด้วยนะโซเฟีย
ค่ะ
ดีใจด้วยนะโซเฟีย
ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะท่านประธาน
เรื่องที่สอง ปีนี้บริษัท จะแจกโบนัสก่อนปีใหม่
เย้
แล้ว ปีนี้ผมจะให้ทุกคน หยิบกันเอง
พี่เป็นผู้จัดการ พี่ต้องหยิบก่อนสิ
พี่เป็นหัวหน้าพี่ต้องหยิบก่อน
เช็คใบนี้บริษัทตั้งใจที่จะให้เธอ โซเฟียเสียสละเพื่อบริษัทนี้มาโดยตลอด และยังกตัญญูต่อพ่อแม่ ขอให้พ่อเธอหายไวๆนะ สู้ๆ
ขอบคุณค่ะท่านประธาน